โอเคครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นทุกคนเนาะมหนึ่งมสองมสามนะครับ นี่เป็นวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมเนาะ เรามาอยู่ใน chapter ที่ สอง กันแล้วนะครับ หลังจากที่เราอยู่ใน chapter แรกนะครับ เป็นเรื่องของคำนามตัว countable noun กับ uncountable noun เนาะ เราทำแบบฝึกหัดครบ สาม exercise แล้วนะครับ ทีนี้นะครับเอ่อ chapter ที่ สอง จะเป็นเรื่องของ part of speech เหมือนกันเป็น verb to be นะครับ verb to be นะครับ verb to be คืออะไรนะครับ ที่เราจะท่องกัน verb to be หลักๆ ในรูปปัจจุบันในรูปของอาในรูปของปัจจุบันมันจะมีรูปอดีต รูปปัจจุบันเนาะเรามาดูรูปปัจจุบันก่อน verb to be ในรูปปัจจุบันที่เราท่องกันปากเปียกปากแฉะนะครับ ก็คือ ถ้าได้ยินแล้วคงจะอ๋อนะครับ ก็คือ verb to be ก็คือในรูปปัจจุบันก็คือเอ่อเส้นเล็กไปนะครับ ก็คือ is am แล้วก็ are นะครับ ซึ่งความหมายของมันก็คือเป็นอยู่คือนั่นเอง is am are นะครับ verb to be ประกอบไปด้วย is am are นะครับ แปลว่า เป็นอยู่หรือคือนะครับ verb to be จึงเป็นอะไร กริยาที่สำคัญที่สุดในภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าเป็นกริยาที่บอกว่าสิ่งสิ่งนั้นหรือคนนั้นเป็นอะไร คืออะไร อยู่ที่ไหนนะครับ ซึ่ง verb to be เนี่ย is am are เนี่ย is am are เนี่ย verb to be เนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงรูปตามคำนามที่เป็นประธานนะครับ เปลี่ยนแปลงรูปตามคำนามที่เป็นประธาน ความหมายคือ ถ้าคำนามเป็นประธานเอกพจน์ หรือประธานที่มีคนเดียวก็จะใช้ verb to be ตัวนี้ ถ้าคำนามที่เป็นพหูพจน์ หรือคำนามที่มีประธานหลายคนก็จะใช้ verb to be ตัวนี้นะครับ มาดูกันนะครับ มีการใช้อยู่แค่ สอง แบบเท่านั้น ถ้าประธานเป็นเอกพจน์นะครับหรือ singular noun ประธานมีคนเดียวอันเดียวใช้ is กับ am นะครับ และถ้าประธานเป็นแบบพหูพจน์เอ่อพหูพจน์พหูพจน์นะครับ หรือว่า plural นะครับ เราก็จะใช้ are นะครับ มาดูนะครับ ช่องนี้นะครับ subject ตัวนี้แปลว่าประธานนะครับ ช่อง singular นี่คือให้เช็คว่าเป็นเอกพจน์นะครับ plural นี่ก็แปลว่าพหูพจน์ หลัง verb to be นี่ก็จะเป็น verb to be ที่ใช้นะครับ ถ้าประธานเป็น I นะครับ ถ้าประธานเป็น I นะครับ เป็นไฟล์บังคับ ถ้าประธานเป็น I verb to be ที่ใช้จะต้องใช้ am เท่านั้นนะครับ โอเคไหม ถ้าประธานเป็น I ไฟล์บังคับคือต้องใช้ am เท่านั้น ถ้าประธานเป็น you you นะครับ you เนี่ยเป็นได้ทั้ง singular ทั้ง plural ความหมายคือ you สามารถเป็นทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ได้ ให้เราใช้ verb to be are ไปเลยนะครับ he เขาผู้ชายคนเดียว ภาษาอังกฤษ he แปลว่าเขาผู้ชายหนึ่งคนนะครับ เป็น singular ใช้ is she หล่อนผู้หญิงหนึ่งคน เป็น singular เพราะมีคนเดียวใช้ is it แปลว่ามันใช้กับสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ก็ได้ในบางครั้งนะครับ it เป็น singular เป็นหนึ่งอย่างหนึ่งตัวหนึ่งที่หนึ่งชิ้นนะครับ ใช้ is นะครับ we แปลว่าพวกเรา จากความหมายของมันพวกเราก็น่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนนะครับ เป็น plural หรือเป็นพหูพจน์นะครับ ใช้ are they แปลว่าพวกเรา พวก พวกเขานะครับ we แปลว่าพวกเรา they แปลว่าพวกเขานะครับ ก็พวกเขามีหลายคนแน่นอนก็ใช้ are เหมือนกันนะครับ ชื่อ ทีนี้มาที่ชื่อแล้ว ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า pronoun สรรพนามนะ สรรพนามนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นชื่อคนสัตว์สิ่งของมากกว่าหนึ่งอย่างอ๋อถ้าเป็นชื่อคนสัตว์สิ่งของแค่อย่างเดียวมันก็เป็น singular อยู่แล้ว อย่างเช่น teacher mean เป็นคนเดียว เราจะใช้ verb to be is เอ่อเด็กชายกำปั้น กำปั้นคนเดียวเป็น singular นะครับ ก็ใช้ is อืม a cat แมวหนึ่งตัว ก็ใช้ is นะครับ แต่ถ้าเป็นชื่อคนสัตว์สิ่งของมากกว่าหนึ่งอย่าง อย่างเช่น teacher mean and กำปั้น เห็นไหม มี teacher mean and กำปั้น เป็นสองคนแล้วนะครับ ก็เป็น plural ก็ใช้ are นะครับ สรุปคือนะครับ I ถ้าประธานเป็น I เราใช้ am นะครับ สรุปคือนะครับ ถ้าประธานเป็น I เขียนตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะครับ ถ้าประธานเป็น I เราใช้ am เส้นใหญ่ไปไหม เดี๋ยวขอลดขนาด ถ้าประธานเป็น I เราใช้ am ถ้าประธานเป็น you เราใช้จำอย่างนี้ดีกว่า ถ้าประธานเป็น you we they เราใช้อะไร เราใช้ are นะครับ ถ้าประธานเป็น he she It เราใช้ is นะครับ อืม เนี่ยจำเฉพาะสรรพนามนะครับ แล้วถ้าเป็นกรณีถ้าเป็นชื่อนะครับ ถ้าเป็นชื่อชื่อเดียวก็ใช้ is ถ้าเป็นชื่อหลายชื่อก็ใช้ are แค่นั้นเอง เราจำตัว pronoun หรือสรรพนามดีกว่า I ใช้กับ am you we they ใช้กับ are he she it ใช้กับ is จำง่ายๆแค่นี้พอนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ example ตัวอย่างประโยคนะครับ ตัวอย่างประโยคนะครับ ใช้กับคำสรรพนามและคำนามเนาะการใช้ verb to be เงื่อนไขการใช้นะครับ มา มาดูกันนะครับ I am a girl ฉันเป็นเด็กผู้หญิง ประธานคือ I เห็นไหมเขาใช้สรรพนาม am นะครับ She is in the room เธอเอ่อหล่อน เขาผู้หญิงอยู่ในห้อง She ประธานเป็น she ใช้ verb to be is. You are my best friend คุณคือเพื่อนสนิทของฉัน คุณคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน ประธานเป็น you ใช้ are เห็นไหม ประธานเป็น you ใช้ are ประธานเป็น we ใช้ are ประธานเป็น they ใช้ are ประธานเป็น I ใช้ am ประธานเป็น he she it ใช้ is นะครับ Jane is my younger sister อ่า อันนี้ไม่ใช่ pronoun แล้วเป็นสรรพอ่าไม่ใช่สรรพนามแล้วเป็นชื่อคน Jane ใช่ไหม ทำไมเอ่อถึงใช้ is เพราะว่า Jane มีคนเดียวก็เป็น Jane is my younger sister อ่า Mike and Jay are here with me. Mike and Jay are here with me ประธานมีสองคนแล้ว นี่ไงประธาน Mike and Jay ใช่ไหม ประธานสองอ่าประธานเป็นชื่อคนแต่มีสองชื่อนะครับ เป็น plural ก็ใช้ are Mike และ Jay อยู่ที่นี่กับฉัน อืม ต่อไปนะครับ การใช้ verb to be อีกแบบหนึ่งก็คือใช้วางหน้าคำคุณศัพท์ หรือ adjective เพื่อบอกสภาพนะครับ อย่างเช่น I am beautiful นี่เป็น adj หรือ adjective นะครับคำคุณศัพท์ แปลว่าสวยนะครับ ประธานเป็น I ก็ต้องใช้ verb to be am. She is happy เขามีความสุข หล่อนมีความสุข ประธานเป็น she ใช้ is. You are so cute คุณน่ารักมาก You ใช้ are Jane and Tammy are tall Jane และ Tammy สูง ประธานคือก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับ นี่ไง Jane and Tammy are tall เสร็จ แล้วก็มีคำคุณศัพท์ตรงนี้นะครับ เป็นคำคุณศัพท์บอกลักษณะสภาพนะครับของนาม อ้วนผอมสูงเตี้ยสวยขี้เหร่ใหญ่เล็กมีความสุขเศร้า ที่จริงมีมากกว่านี้ We got a plenty of adjective แต่ว่าตัวนี้เป็นเล็กๆ น้อยๆ ที่เอามาให้ดูอ่ะนะครับ ใครอยากจำเพิ่มเติมแคปไว้จำได้นะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปมาดูใช้กับโครงสร้างประโยคนะครับ อ่า นอกจาก นอกจากมันจะอยู่ใน เอ่อ ใช้กับคำนามกับคำสรรพนามแล้วก็สามารถใช้กับโครงสร้างประโยคหลักๆ ได้ สาม แบบก็คือ verb to be ใช้ในรูปประโยคบอกเล่านะครับ ใช้ในรูปในรูปประโยคปฏิเสธนะครับ แล้วก็ใช้ในรูปประโยคคำถามในคำถามที่เป็น yes no question ความหมายคือถ้าเราคำใช้ verb to be ในการตั้งคำถามเป็นการสลับประธานกับ verb to be นะครับ การตอบคำถามที่เป็น verb to be ขึ้นต้นเป็นประโยคคำถาม เราจะตอบแค่ yes หรือ no เท่านั้นเป็น yes no question นะครับ มาดูที่ประโยคบอกเล่าก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ประโยคบอกเล่าคือประโยคบอกเล่านะครับ เป็น statement นะครับ statement เป็นประโยคบอกเล่านะครับ I am a girl ฉันเป็นเด็กผู้หญิง นี่ประโยคบอกเล่า ประธานเป็น I ใช้กับ am She is in the room หล่อนอยู่ในห้อง ประธานเป็น she ใช้ is You are my best friend ประธานเป็น you ใช้ are Jane is my younger sister Jane ประธานเป็น Jane ใช้ is ชื่อคน Mike and Jay were here with my with me yesterday. Mike and Jay were here ประธานเป็น อ่า ตรงนี้เป็น are แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นรูป อ่า were ก็เป็น verb to be เหมือนกัน แต่เป็นรูปอดีต ลบ yesterday ออกเห็นไหม yesterday เป็นรูปอดีต เพราะว่าเป็นเมื่อวานใช่ไหมอ่ะ นี่ ประธานเป็น Mike and Jay ใช้ are นะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนเอ่อ verb to be รูปอดีต ในคราวหน้าแล้วกันนะครับ อืม นี่เขามีบอกไว้อยู่นะ was were นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบหน้า เอารูปปัจจุบันก่อน จะได้ไม่งงนะครับ แล้วถ้ามันอยู่ในรูปปฏิเสธล่ะ อืม อยู่ในรูปปฏิเสธนะครับ ก็แค่เติม not เข้าไปนะครับ เติม not เข้าไป ข้างหลัง verb to be ก็จะได้รูปปฏิเสธแล้วนะครับ นี่ is not ย่อเป็น isn't are not ย่อเป็น aren't นะครับ am not นะครับ ประโยคเดิมเลยนะครับ ประโยคเดิมเลย ครูขอไฮไลท์สีประโยคเดิมด้วยสีเหลือง เติม not เข้ามาเพื่อบอกความเป็นปฏิเสธ ไม่ดีกว่า อย่างนี้ประโยคเดิมสีเหลืองเนาะ ประโยคสีสีเขียวคือประธาน สีแดงคือคำบอกความปฏิเสธนะครับ ดูประธานเป็นประธานเป็น I ใช้กับ am ถูกต้อง ทีนี้อยากทำให้มันเป็นประโยคปฏิเสธ หนูก็แค่เติม not เข้าไปนะครับ แล้วเติม not ตรงไหน ก็เขาบอกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนประโยคบอกเล่าเป็นประโยคปฏิเสธ โดยการเติม นี่ เติม not ไว้ไหน ข้างหลังไง ข้างหลังอะไร ข้างหลัง verb to be นะครับ ก็นี่ เห็นไหม นี่ไง verb to be เรา ใช่ไหม นี่ V B เรา นี่ V B เราอยู่นี่ ใช่ไหม am อันนี้เป็นประธาน เป็น s อยากเปลี่ยน I am a girl เป็นประโยคปฏิเสธก็เติม not นี่ไง เติม not หลัง verb to be am เสร็จ I am จากเป็น I am a girl ฉันเป็นเด็กผู้หญิงก็จะเป็น I am not a girl ฉันไม่ใช่เด็กผู้หญิง อ่ะ ต่อไปนะครับ ประธานเป็น she ประโยคเดิมคือ is in the room she is in the room เขาอยู่ในห้อง อยากเปลี่ยน she is in the room ให้เป็นประโยคปฏิเสธบอกว่าหล่อนหรือเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในห้องใช่ไหมก็เติม not ไป เติม not ไปตรงไหนหลัง verb to be ไงล่ะ แล้วหลัง verb to be อยู่ไหน นี่ไง V B เรา ใช้ถูกต้องไหม ประธานเป็น she ใช้ is ถูกต้อง ก็เติม not ไป นี่ไงความเป็นปฏิเสธ ก็เติมไปหลัง verb to be เสร็จเรียบร้อยง่ายๆนะครับเอาเท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเราจะมาเล่นประโยคปฏิเสธกับประโยคคำถามอีกในคาบหน้าเนาะนะครับ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดนะครับ เดี๋ยวติดประโยคปฏิเสธที่เหลือไว้กับประโยคคำถามเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดก่อนนะครับ แบบฝึกหัดอ่ะงั้นเรามาเพิ่มนะครับ มาเพิ่ม มาเพิ่มตัว verb to be ที่อยู่ในรูปปัจจุบันเรารู้แล้วใช่ไหม verb to be ที่อยู่ในรูปปัจจุบันนะครับ verb to be ที่อยู่ในรูปปัจจุบันมีมีอะไร is am กับ are ใช่ไหม ทีนี้มาดูถ้าประโยคมันเป็นอยู่ในรูปอดีตล่ะ เออ ถ้าประโยคมันอยู่ในรูปอดีต verb to be จะหายไปสอง หนึ่งตัวก็คือ am นะครับ verb to be จะเหลือแค่ was กับ were เท่านั้น ซึ่งการใช้ก็ง่ายมาก ถ้าประธานเป็น I you อ่าประธานเป็น I he she it ประธานเป็นเอกพจน์นั่นแหละนะครับ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์เป็น I he she it เราใช้ was ถ้าประธานเป็น you we they เป็นพหูพจน์ เราใช้ were โอเคไหมเออเอกพจน์มีอะไรบ้างครูมีนเขียนให้ตรงนี้แล้วกัน เป็น I he she it แล้วก็อะไรก็ตามที่มันเป็นชื่อคน ชื่อสัตว์ สิ่งของสถานที่ที่มีอย่างเดียว โอเคไหม นี่คือเอกพจน์ตามที่เราเรียนในตัว countable uncountable noun นะครับ ส่วนถ้าประธานเป็นพหูพจน์นะครับ หรือว่า plural นะครับ หรือว่าประธานที่มันมากกว่าคนเดียวนะครับ สรรพนามก็จะเป็นเอ่อ you อย่าลืมนะว่า you ความหมายอาจจะเป็นคนเดียว แต่มันเป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์นะครับ เรานับให้มันเป็นพหูพจน์ไปเลย you สรรพนาม you we แล้วก็ they นะครับ แล้วก็ชื่อคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ในบางครั้งนะครับ ที่มันมากกว่า หนึ่ง ก็คือ สอง สาม สี่ ห้า หก ชื่อขึ้นไปนะครับ เรานับมันเป็นพหูพจน์นะครับ ก็ใช้ were นะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ uh, I was bitten by her dog ฉันโดนสุนัขของเธอกัด I was bitten by her dog ตัวนี้เป็นรูปอดีตนะครับ ดูจาก ดูจากอะไรนะครับ ให้เราที่จริงมันดูจากได้หลาย ดูได้หลายที่เนาะ ดูได้ทั้ง verb หลัก แต่ครูมินจะให้โฟกัสที่ verb to be นะครับ เขาใช้ was ประธานเป็น I นะครับ เราเลยใช้ was นะครับ I was bitten by her dog นะครับ ฉันถูกกัดโดยสุนัขของเธออะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อไป trees were watered by me ต้นไม้ถูกฉันรดน้ำนะครับ ตัวนี้เป็น passive voice นะครับ passive voice ยังไม่เรียนแต่ว่าให้สังเกตดูว่า trees เป็นประธานใช่ไหม แต่ tree เติม s นะครับ tree เติม s แสดงว่าประธานมันเป็นพหูพจน์มันมีมากกว่าหนึ่งนะครับ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์เราใช้ were นะครับเออจำง่ายๆว่าประธานเอกพจน์ใช้ was ประธานพหูพจน์ใช้ were จำแค่นี้เอง ถ้าหนูแม่นประธานเอกพจน์ รู้ว่าประธานเอกพจน์คือใคร รู้ว่าประธานพหูพจน์คือใคร หนูก็ใช้ was กับ were ถูกนะครับ หลักการจำประธานเอกพจน์พหูพจน์มันเป็นเหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกันหมดตลอดชีวิตนั่นแหละนะครับ อ่ะกลับมาดูที่แบบฝึกหัดเรานะครับ เดี๋ยวจะทำให้ เดี๋ยวจะให้ทำใน live worksheet เหมือนเดิมนะครับ Exercise four verb to be เติม verb to be is am are นะครับ เติม verb to be is am are หรือ was were นี่ไง อันนี้เป็นปัจจุบันใช่ไหม is am are was อ่า is am are ปัจจุบัน was were ก็เป็น verb to be ในรูปอดีตนะครับ เดี๋ยวจะสอนสังเกตในรูปอดีตนะครับ นี่ไงรูปอดีต จะบอกเดี๋ยวจะบอกเลยดีกว่าว่าข้อไหนเป็นการเติม was were ในรูปอดีตนะครับ <coughs> อ่ะ จุดสังเกตมันจะมีคำบอกเวลานะครับ หลังประโยคท้ายประโยคเลย นี่ ten years ago สิบ ปีที่แล้ว สิบ ปีที่แล้วเป็นอดีตหรือปัจจุบัน คิดเอาเองนะครับ My friends two years ago สอง ปีที่แล้วเป็นอดีตหรือปัจจุบัน ไม่บอกคิดเอาเองนะครับ ใครที่ทำผิดนะครับ ก็ถ้าเข้าไปทำเลยที่โดยที่ไม่ดูคลิปสอนเลยก็จะงงนะครับ ครูอยากให้มาดูคลิปก่อนนะครับ ค่อยไปทำนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ทีนี้เรามาเติม มาเติมอดีตปัจจุบันไปเลยนะครับประธานข้อที่หนึ่งประธานเป็น เดี๋ยวจะทำให้ดูสักสามข้อแล้วกันเนาะดูสักสามข้อเองแล้วกัน ถ้าประโยคในข้อนั้นเป็นประโยคคำถามนะครับ ประโยคคำถาม ประโยคคำถามมี question mark ข้างหลังอย่างเงี้ย เนี่ย มี question mark ข้างหลังอย่างเงี้ย ให้หนูดูประธานตรงนี้เลยนะครับ นี่ประธานเขาอยู่นี้ ประธานเขาอยู่นี้ ประโยคคำถามในการทำประโยคคำถามเขาจะสลับ is am are อ่าสลับ verb to be กับประธานไงประธานก็เลยจากที่จะต้องอยู่ข้างหน้าตลอด ก็จะย้ายมาอยู่ข้างหลังแทนนะครับ แต่การเติมก็เหมือนเดิมนะครับ they แปลว่าพวกเขา you we they พหูพจน์ใช้ is หรือ am หรือ are ใช้ are ครับ อ่ะ เสร็จ ข้อที่สองประธานเป็น I ใช้อะไร ใช้ am นะครับ ข้อที่สามประธานเป็น she เอกพจน์ใช้ is ประมาณนี้นะครับ มีการเติม was were อยู่แค่ สอง ข้อ ก็คือข้อที่ หก กับข้อที่ เก้า ให้ดูคำบอกเวลานะครับ ถ้าใครทำเสร็จแล้วก็กด send มาเหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่เราเคยทำครูมินจะไม่ทำคลิปสอนการทำ Live Worksheet แล้วเนาะ เพราะว่าครูมินทำหลายทำมาทุกคลิปแล้วนะครับ น่าจะเป็น guideline ทำเป็นระหว่างกดส่งก็อย่าลืมพิมพ์ชื่อ แล้วก็ชั้นแล้วก็เลขที่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้มีคำถามสงสัยถามได้นอกรอบนะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ